Bror.
Det bästa är...
Spara dem.
Okej, det bästa är så här. Okej. Kolla här bak, det, det är inte bortklippt bak.
Bror, kolla.
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทุกคน จริงๆบอก เสร็จแล้วทุกคน Så liksom, eller är det ikke noen som holder med meg?
Nej.
Herregud.
ดูทำอะไรมา
ตัดผมแล้วทุกคน
โอ้โห
ตัดผมแล้ว
หล่อไหมดูก่อน ดูที่เล็กหันมา แมท ช้าๆเออ
ว้าว
ตัดผมแล้วทุกคน
ครับ
จะเปิดเทอมแล้วตัดผม
ครับ
อ่ะปะวันนี้กินอะไรง่ายๆนะ
ครับ แล้วก็ทำมันง่ายๆ ทุกคนรู้มันเป็น
และสัญญา ไปเอามานี่ เอา
Ja, men, men bror står för
ช่วยกันค่ะ อืม อ่ะอ่ะร้อนหรือเปล่าลูก
ไม่ก็
อันเดียวเหรอ
ครับ
เดียวก็อันเดียว อ่ะ ทุกคน ตำไทยทุกคนวันนี้ ถั่วคั่ว <laughs> แซ่บแซ่บก็กินไป มะละกอ หมดแล้วตำสองทีหมดเลย มะละกอ เอามาให้หมด โอ้ทุกคน ตำไทยจ้า
Right.
แม่บอกว่าให้ตัดผมก่อนไปสต็อกโฮล์มอ่ะ ให้ตัดผมไปแข่งสต็อกโฮล์มเมื่อวานน่ะ อ่ะ ผิด plan คืออะไร คุยกันกับเขาไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ
อย่างละสู
บอกแม่ว่า เออ จะตัดผมก่อนไปแข่ง อ่ะ ไหนอะ หลังแข่ง
ใช่ทุกคนแล้วทุกคน
หันข้างที่ เออ
ผมยังไม่ได้อาบน้ำก็ผมยังมีผม
ผมยังมีผม
ไม่มีผมในหน้า
ผมที่ตัดแล้วเหรอ
ครับ
อืม
ไม่เป็นไรทุกคน
แมทธิวอาบน้ำแล้ว
ครับ
อืม อืม
แล้วก็นอนสองผม
น้อง
ทรง
ทำทรงผม
ครับ
จัดทรงผมครับ
ครับ
Alexander, sluta nu.
กินข้าวกันจ้ะวันนี้ละสัญญานะทุกคน
นี่
ผักสดจะแล้วก็ตำไทยเนาะทุกคน
โอเค ตำไทยมันไทย
เออวันนี้แม่ก็จะกินเหมือนกันละสัญญาก็ตัวเองไม่รู้จะกินอะไรก็กินต้มตำไปด้วยปะอ้าวตัก
อเล็กเอาผักโอเคดูถูกบ่โอเคไม่จะก็เอาลาซานญ่า
อืมเอาไป
มันนี่มีพาปริก้าเยอะทุกคน
Take you take en lasagne.
No.
ตามชอบเลยเอาเอากินให้อิ่ม
อย่างนี้เอา
แม่ขอนิดเดียวแค่นั้นแหละไม่เยอะ
No. No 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 ทุกคน ยังใช้ได้ทุกคน เอาให้หมด
เอาให้หมดตรงตรงที่ตัวเองตักนะเอาให้หมด
นี่
อืม อ่ะให้พอตักไปเดี๋ยวให้เล็กฝั่งโน้น อ่ะยังก็กินไปทุกคน
ใช่ทุกคน
เฮ้ยมื้อใดยากก็ยากมื้อใดง่ายก็ง่ายจ้ะเริ่มต้นวันจันทร์เนาะเหตุการณ์เหตุงานจ้ะทุกคน กว่าสิได้กินข้าวกินน้ำ
อือฮึ
ก็ต้องเหตุการณ์เหตุงานก่อน
ต้องใช้ทุกคนฟังอะไรยาก ผมขับรถเมื่อวาน โอ้ย
ฟังอะไรยาก
ไม่เอา
คืออะไรฟังอะไรยาก
ครับ Noe som er vanskelig. Det var kjøre bil i går, mamma.
อ๋อ
ขับรถเมื่อวานโอ้
สิ่งที่มันยากสำหรับผมคือการขับรถ
ครับ
ไอ้ฝนตกเมื่อวาน
ครับ
อืม
ขนมปังมันน่ารักดี
ขนมปังมันน่ารักดี บาเก็ตเหรอซื้อแบบอันนี้มาอืม โอ้โห โอ้หกหกตรงนี้อืมขึ้นไปอีก เออ
Jag bara
โอเค โอ้โหเบลเลอร์เลยเล็ก
Macka eller lasagne? Eller lasagne på macka?
Lasagne på macka. Det gick inte bra.
Va?
Exakt. Ja.
Mm.
Oh, wow.
Jag tror
Det är vad som helst. Mm.
Ja, jättegott.
กินน้ำมูเพิ่นนี่แหละจ้ามื้อนี้ กินน้ำแล้วก็ติน กินอัน ตำไทยน้ำจ้ะ
ตำไทย ตำไทยแมทธิวไม่กินทุกคน เพราะว่าบ่มีปลาแดกครับ
อืมฮึ
มันเป็น มันเป็นส้มตำไม่มีปลาแดก
<laughs> มันเป็นส้มตำไม่มีปลาแดก <laughs> บ่กิน ขอโทษเอ้ยข้าวโพดหน่อยนะเล็ก
แต่ผม แต่ผมกินทุกคน เพราะว่าไม่มีปลาแดก
อ่ะ ยกขึ้นไปชิมเลย
มันฮ้อนอีหลี
ผมตอบไปแล้ว Säker på att du inte vill ha en bit på? Mhm. Vet du vad god bra?
จริงแต่ว่าจริงๆแมทธิวต้องชอบอาหารแบบนี้
ต้องชอบอาหารแบบนี้ ไม่เป็นไรครับ บางอย่างเราก็ชอบบางบางอย่างเราก็ไม่ชอบครับ มันไม่ได้เป็นอะไรครับ
มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าส้มตำมันแซ่บกว่า
ส้มตำปลาร้ามันแซ่บกว่าเหรอ
อืม
ก็ดีแล้ว อันเนี้ยแม่ลืมกุ้งแห้งเนี่ย ลืมเอากุ้งแห้งมาใส่ แม่ชอบใส่กุ้งแห้ง แต่อเล็กก็ไม่ชอบอีก ไม่สัญญาหรอก
แล้วก็นี่ ครับแล้วก็นี่ทุกคนถ้าไม่มีคนกินอีกมันจะอาหารเที่ยงพรุ่งนี้
Skaffa bröd med.
Bröd.
Jag hör inte vad hon sa.
Nej, nej, men det var därför Alexander gjorde det istället, för han hörde.
ขนมปัง กับลาซานมันแซ่บอีหลี
อันนี้พริกอร่อยมันหวานดี
อืม
พริก มันหวานดี
อืม
Gott.
เผ็ดหวาน
บางบางวันมันก็จืด
อือฮึ
บางวันมันก็หวาน บางวันไม่อร่อยเลย
ครับ
อืม
มาแล้วขนมปังบ่
หึ
ขนมปัง Då tar jag.
ที่เหลือบ่
Den här gillar jag.
เอ๋
อืม
Nej, inte såna här på.
อันนี้น่า
ทำอย่างนี้ทุกคน กินกับผัก
เอามาให้ทุกคนดู
ต้องมีชีสด้วย
เผ็ดฮะเผ็ดโอเจาะอยู่จ้ะ ใส่พริกด้วย
อืม ทุกคน เหลืออีกประมาณ สองอาทิตย์โรงเรียนจะเปิดทุกคน สิบอาทิตย์มันหายไปไหน
อืม
Och
ก็อเล็กก็ได้ขายของไงอเล็กก็ได้อยู่บ้านก็ได้วาดรูปก็ช่วยแม่ทำคลิป มันคืองานทั้งนั้นครับ สมัครงานไว้สี่งานใช่ไหม เขาไม่เรียกเลยสักงาน ก็ไม่เป็นไรขายของได้เงินตั้งเท่าไหร่ ไปสะขายสามวัน สามพันกว่า ใช่ไหม
อือหือ
สามพันได้ปะ
Ja, mer.
ไปขายสามวันสามพัน ช่วยแม่ทำคลิป ก็ได้ตังค์ ทำงานกันทุกวันรู้หรือเปล่า
อือหือ
อย่าคิดว่าเราปล่อยเวลาทิ้ง เนาะ
บ่ทิ้งดอก
บอทิมดอกก็ได้เงินค่าขนมอยู่เด
อีหลี
ขอบคุณทุกคนก่อน
ขอบคุณอีหลี
ขอบคุณอีหลีที่เบิ่งคลิปครับ
ขอบคุณอีหลีที่เบิ่งคลิปครับ
เบิ่งโฆษณาน้ำครับ
อีหลี
เบิ่งโฆษณาในคลิปขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ
อืม อืม แมทธิวก็ทำงานอเล็กก็ทำงาน ใช่ไหมล่ะ อืม
โอ้ดูแมทธิวทำ
อืม
ให้ชีสหลายๆ
ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์นะลูก
โอ้ มันน่ากินบ่
อืม น่ากินครับอืม
แม่จะเอาบ่
บอครับ
อ่ะ
ให้ทุกคนเบิ่งครับ อืม อืม กินครับ
ชีสก็ได้ได้
Man kanske kan ta tallrik så lite.
ฮะ
Bara ta fram, kolla fram.
กินเยอะๆพอ
Ja.
สลัดอะ
Thank you.
อืม
Alltså, sluta.
ว่าสลัดอะ
อย่าง
ใส่ชีสน่ะสิอร่อย
Mm.
อืม ได้สุด
Papper? Mm. Varför ska jag leka med hålla? Jag taskig.
ถือเองได้ครับ ถ้าจะชิมก็ตัวเองก็ถือเองได้ครับ
Under.
Jag har två.
ถ้าจะถือเองต้องถือแบบนี้
อืม
มันจะง่ายกว่า
อืม หกหกหก
Mm.
Golden Super
Jag orkar inte. Jo, men อร่อยทุกคน
เผ็ดไปหน่อยป่ะ
Mm, bra.
วันนี้ทุกคนอาหารเที่ยง กินมาม่าเกาหลี
อืม
คนเดียว
อืม
เพลี กินนมหนึ่งแก้ว
อืม
ไม่ช่วยหรอก
ไม่ช่วยเลยเหรอ
อืม
มาม่าเกาหลีไม่ช่วยเลยเหรอ
<laughs> อืม
อืม อร่อย
อืม
อาหารเที่ยงผมกินเฟรนช์ฟราย
บอหรอ
<laughs> Ja.
มันฟรายเฉยๆ แค่นั้น
Det såg jag. Jag visste det, för det, det låg french fries på diskbänken.
กินเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศ
Ketchup.
Sluta.
Typ.
กับ ketchup ก็เถอะ
Jag gör då. Just det.
แม่ขอนมหนึ่งแก้วได้ป่ะ
Okej.
เป็นไง
Tack, jag får mer pojkar.
คนจ้ะก็เหลือเนาะจ้ะ ผักเกือบหมดทุกคนผักเต็มจานนี่เกือบหมดเลย ส้มตำเรายังเหลือเดี๋ยวจะเก็บไว้เดี๋ยวกิน เอาไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรใส่ตู้เย็นไว้แม่กินได้หมดแหละไม่เป็นไร อืมเหลือซ้ำนี่จ้ะลาซานญ่าทุกคน นุ่มๆเพิ่นก็ซอยเก็บคือเก่าจ้ะ อืมอิ่มแล้วเพิ่นก็มีระเบียบเรียบร้อยจ้ะเพิ่นซอยแม่ เก็บจ้ะ
Jag måste hämta glaset.
นั่นล่ะ โอเคฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าทุกคนจ๋าขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันขอให้สุผู้สุขคนนอนหลับฝันดีมีความสุขโชคดีร่ำรวยนะจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย
Mm.